ส่วนที่นครพนมคุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นหลังจากที่มีชาวสปป.ลาวเนี่ยขับรถฝ่าไฟแดง
ครับ
แล้วไปชนเข้ากับรถคันหนึ่งเลยทำให้มีสาวท้องวัย8 เดือนเนี่ยคือเสียชีวิตพร้อมกับลูกในครรภ์
ตายทั้งกลม
ตามที่กรมเลยคุณผู้ชมครับและภายในรถยังมีคนบาดเจ็บอีกหลายคนหนึ่งในนั้นเป็นเด็กวัยเพียงแค่5 ขวบเองครับ เนี่ยคุณผู้ชมครับตามภาพนี้จะเห็นชัดเจนเลยนะฮะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถทะเบียนสปป.ลาวขับมาพุ่งชนกันที่บริเวณสี่แยกดอนมงนะฮะที่ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองนครพนมขับเข้ามาด้วยความเร็วเนี่ยและฝ่าไฟแดงสุดท้ายไปชนกันอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นตั้งแต่3 สิงหาคมครับตอนสักประมาณ6 โมงเย็นหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยไปพบรถ2 คันมีผู้บาดเจ็บเนี่ยกว่า10 คนด้วยกันนะฮะแต่ที่หนักสุดเลยก็คือคนนั่งเบาะซ้ายในของรถเก๋งสีขาวโดยนางสาววิชุดาหรือว่าคุณบีอายุ 23 ปีซึ่งเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะฮะก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งคู่ก่อนที่จะเสียชีวิตทั้งแม่และลูกในเวลาต่อมา ส่วนผู้บาดเจ็บที่นั่งมาภายในรถนะฮะมีเด็กหญิงวัย5 ขวบเนี่ยซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ตายก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วย ส่วนสามีของผู้ตายและหลานของผู้ตายนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่นำตัวส่งไปโรงพยาบาลอยู่ระหว่างการรักษาตัวในขณะที่แม่ของผู้ตายครับก็ได้มีการติดอยู่ภายในรถเก๋งคันสีขาวนี่แหละคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยเหลือนะฮะเอาเครื่องมือตัดถ่างเนี่ยนำคนบาดเจ็บออกมาจากตัวรถก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีครับ
ยังไม่หมด ยังมีคนอยู่ในรถ อ๋อเขาเอาออกซิเจนให้ผู้หญิงคนนี้ เขาติเขาตัดได้แล้ว อ๋อนี่ไงนี่ไงออกได้แล้วได้แล้ว
เพราะว่าเขามีท้องไง
ไหนดูดิ
เขามีท้องทิพย์
ก็รถคู่กรณีก็เป็นชาวสปป.ลาวเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมมาทำธุระที่จังหวัดนครพนมทีนี้หลังจากเกิดเรื่องเศร้าขึ้นมาเนี่ยญาติๆก็ไปรับศพนางสาววิชุดาที่โรงพยาบาลคุณหมอก็พาเด็กออกมาจริงๆ8ท้องก็คือ8 เดือนเนี่ย
อืม
เด็กก็สมบูรณ์แข็งแรงแล้ว
ใช่ฮะ
นะครับก็สะเทือนใจมากๆเลยทั้งครอบครัวนะครับแล้วก็นำศพ2แม่ลูกเนี่ยบรรจุใส่โลงแล้วก็ตั้งใกล้ๆกันคุณผู้ชมทีนี้คุณพ่อผู้เสียชีวิตครับโอ้โหคือรับไม่ได้อะไม่ทันตั้งรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
ยังคงร้องไห้ แล้วก็ขอหอมแก้มศพ ของลูกแล้วก็หลานสาวเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะปิดโลงศพครับ
หลานเอ้ย ยังไม่ได้ออกมา เห็นหน้าตาเลย มัน ลูกเอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงแม่เด้อกับหลานเด้อ ก็จะดูแลเอง
คือคุณพ่อบอกเลยนะครับว่าตอนที่ได้รู้ข่าวร้ายเนี่ยช็อก
ครับ
แล้วสิ่งที่ทำได้ก็คือภาวนาว่าอย่าให้มันเป็นอะไรมาก
อืม
อย่าให้มันหนักไปกว่านี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยปาฏิหาริย์ไม่มีเพราะว่าลูกสาวกับหลานสาวเนี่ยเสียชีวิตพร้อมกันในท้อง
ใช่แล้วนะฮะสิ่งที่คุณพ่อบอกตอนนี้คือติดใจเลยทั้งการทำงานของตำรวจนะฮะและสิ่งที่กังวลใจคือคนคู่กรณีเนี่ยคือเป็นชาวสปป.ลาว
ครับ
และตามข้อมูลเห็นบอกว่าน่าจะเป็นหมอเนี่ยอยู่ฝั่งสปป.ลาวด้วยนะฮะหลังจากเกิดเหตุเห็นว่ามีทั้งตัวเขาและตัวเพื่อนคนไทยเนี่ยจ่ายเงินเยียวยามาเพียงแค่ 50,000 บาทเท่านั้นคุณพ่อก็เลยกลัวว่าครอบครัวของเขาจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
ติดต่อมาไหม
ไม่เคยติดต่อครับตั้งแต่วันแรก จนถึงบัดนี้3 วันแล้ว เดินผ่านก็ดูแต่ไม่คุยไม่ถามปกติคนเราเนาะเป็นคู่กรณีก็ต้องมาถามไถ่กันบ้างเนาะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่เขาคุยกันเนาะ
อืม
ที่เขาเป็นเพื่อนกันกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนครเรานะเขาพูดว่าโอ้ย จ่ายให้ค่าให้50,000ให้15,000ก็พอแล้วได้ยินอย่างนี้อ่ะ
ซึ่งญาติๆของผู้เสียชีวิตเองก็บอกว่ายังรับไม่ได้นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าพอไปดูคลิปปุ๊บโอ้โหยิ่งสะเทือนใจหนักเข้าไปอีกเลยนะฮะซึ่งญาติเองก็ติดใจการทำงานของตำรวจครับเพราะณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการชี้ชัดนะว่าใครเป็นคนผิดทั้งที่ญาติก็มองว่าหลักฐานทุกอย่างมันชัดเจนขนาดนี้แถมญาติยังบอกด้วยว่าเหมือนเจ้าหน้าที่เนี่ยทิ้งภาระให้กับญาติไปหาหลักฐานมาเพิ่มเติมเองด้วย
ครับ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาก็บอกว่าให้ไปติดตามกันเอาเองซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวจะมีคำชี้แจงออกมาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ
อืม ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ